สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนครูแอนหรรษาภาษาไทย อยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลย ค่ะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะนักเรียน แต่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนั้น นักเรียนจะต้องทราบความหมายของตัวสะกดก่อนค่ะว่ามีความหมายว่าอย่างไร ตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือพยางค์ซึ่งบางคำใช้ตัวสะกดตรงตามเสียงตัวสะกดเรียกว่า ตัวสะกดตรงตามมาตรา แต่บางคำก็ใช้ตัวสะกดไม่ตรงตามเสียงตัวสะกด เรียกว่า ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ และบางคำไม่มีตัวสะกด เราจะเรียกว่าแม่กอกานะคะเด็กๆ มาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มีมาตราแม่กม มาตราแม่กง มาตราแม่เกย และมาตราแม่เกว ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา มี 1. มาตราแม่กก 2. มาตราแม่กบ 3. มาตราแม่กด และ 4. มาตราแม่กน มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มีมาตราแม่กง มาตราแม่เกย มาตราแม่เกว และมาตราแม่กม สำหรับมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราแม่ที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นมาตราตัวสะกดแม่กง มาตราตัวสะกดแม่กง คือคำที่มีงอเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าสอง ลุง ดวง กางเกง โค้ง แสงทอง รังผึ้ง ตรง กุ้งแห้ง สูง มะม่วง ร้อง แมง รุ้ง ช้าง และแตงโม ต่อไปค่ะ มาตราที่ 2 ก็คือมาตราตัวสะกดแม่กมค่ะนักเรียน มาตราตัวสะกดแม่กม คือคำที่มีมเป็นตัวสะกด เช่น ยิ้มแย้ม ชมรม มอมแมม ล่มจม โคม เตรียมพร้อม ถาม อมยิ้ม นม กลม ยาม ซ่อม ขนม มาตราตัวสะกดแม่ต่อไปนะคะ เป็นมาตราตัวสะกดแม่เกย มาตราตัวสะกดแม่เกย คือคำที่มียอเป็นตัวสะกด เช่น เอย คุย อร่อย สวย ช่วย หวาย กระต่าย ลาย กล้วย หวย ว่ายน้ำ พลอย ต่อไปค่ะ เป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ แม่สุดท้ายแม่ที่ 4 ก็คือมาตราตัวสะกดแม่เกวค่ะ มาตราตัวสะกดแม่เกว คือคำที่มีวเป็นตัวสะกด เช่น สีขาว ชาวป่า ข้าวเหนียว หิว แก้วน้ำ หนาว เดียว เปรี้ยว ถั่ว รั้ว กลัว ข้าว แมว และสีเขียวค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราก็มีด้วยกัน 4 มาตรานะคะ 1. มาตราตัวสะกดแม่กก 2. มาตราตัวสะกดแม่กบ 3. มาตราตัวสะกดแม่กด และ 4. มาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแม่ที่ 1 ก็คือมา ตราตัวสะกดแม่กบ มาตราตัวสะกดแม่กบ คือคำที่มีก ข ค พ เป็นตัวสะกด เช่น พรรคพวก ก้อนเมฆ ประโยค วรรค โลก โยกเยก เลขหก โชคดี ตกใจ เรียก เด็ก มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดแม่กบ ก็คือคำที่มี บ ป พ ฟ พ เป็นตัวสะกด เช่น กราบ อุปการะ อาภัพ ยีราฟ โลภ ลาภ สรุป กราฟ เคารพ ภาพ ตาบ ธูป ศพ ต่อไปค่ะ เป็นมาตราตัวสะกดแม่กด มาตราตัวสะกดแม่กด คือคำที่มีด จ ช ย ต ถ ต ต ถ ท ท ส ส ส เป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่า หยุด ประดุจ พืช กฎหมาย ปรากฏ เขต อูฐ พัฒนา รถ บาป โกรธ ประเทศ พิเศษ โอกาส ขอโทษ กระดาษ เผ็ด ต่อไปค่ะ เป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแม่สุดท้าย หรือว่าแม่ที่สี่ก็คือ มาตราตัวสะกดแม่กน มาตราตัวสะกดแม่กน คือคำที่มี น ยอ นอ รอ ลอ ลอ เป็นตัวสะกด เช่น คำว่าร้าน ควาน ของขวัญ คุณครู เกสร อนุบาล น้ำตาล บึงกาฬ วาฬ คูณหาร ลาน บุญ ควาน บันดาล เป็นต้นค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจและสามารถทำแบบฝึกหัดของครูได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเกร็ดความรู้เรื่องมาตราตัวสะกดเพียงแค่นี้ค่ะ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนครูแอนหรรษาภาษาไทย อยากรู้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลย ค่ะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่องมาตราตัวสะกดค่ะนักเรียน แต่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนั้น นักเรียนจะต้องทราบความหมายของตัวสะกดก่อนค่ะว่ามีความหมายว่าอย่างไร ตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะที่อยู่ท้ายคำหรือพยางค์ ซึ่งบางคำใช้ตัวสะกดตรงตามเสียงตัวสะกดเรียกว่า ตัวสะกดตรงตามมาตรา แต่บางคำก็ใช้ตัวสะกดไม่ตรงตามเสียงตัวสะกด เรียกว่า ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ และบางคำไม่มีตัวสะกดเราจะเรียกว่าแม่กอกานะคะเด็กๆ มาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรามีมาตราแม่กม มาตราแม่กง มาตราแม่เกย และมาตราแม่เกิน ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา มี 1 มาตราแม่กก 2 มาตราแม่กบ 3 มาตราแม่กด และ 4 มาตราแม่กน มาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา มีมาตราแม่กง มาตราแม่เกย มาตราแม่เกว และมาตราแม่กม สำหรับมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราแม่ที่ 1 นะคะ ก็เป็นมาตราตัวสะกดแม่กง มาตราตัวสะกดแม่กง คือคำที่มีงอเป็นตัวสะกด เช่น คำว่าสอง ลุง ดวง กางเกง โค้ง แสงทอง รังผึ้ง ตรง กุ้งแห้ง สูง มะม่วง ร้อง แดง รุ้ง ช้าง และแตงโม ต่อไปค่ะ มาตราที่ 2 ก็คือมาตราตัวสะกดแม่กมค่ะนักเรียน มาตราตัวสะกดแม่กม คือคำที่มีมอเป็นตัวสะกด เช่น ยิ้มแย้ม ชมรม มอมแมม ล่มจม โคม เตรียมพร้อม ถาม อมยิ้ม นม กลม ยาม ส้อม ขนม มาตราตัวสะกดแม่ต่อไปนะคะ เป็นมาตราตัวสะกดแม่เกย มาตราตัวสะกดแม่เกย คือคำที่มียอเป็นตัวสะกด เช่น เกย คุย อร่อย สวย ช่วย ขาย กระต่าย ลาย กล้วย หวย ว่ายน้ำ คอย ต่อไปค่ะ เป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ แม่สุดท้ายแม่ที่ 4 ก็คือมาตราตัวสะกดแม่เกวค่ะ มาตราตัวสะกดแม่เกว คือคำที่มีวอเป็นตัวสะกด เช่น สีขาว ชาวป่า ข้าวเหนียว หิว แก้วน้ำ หนาว เลียว เรียว ถั่ว รั้ว บัว ข้าว แมว และสีเขียวค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราก็มีด้วยกัน 4 มาตรานะคะ 1. มาตราตัวสะกดแม่กบ 2. มาตราตัวสะกดแม่กบ 3. มาตราตัวสะกดแม่กด และ 4. มาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแม่ที่ 1 ก็คือมาตราตัวสะกดแม่กบ มาตราตัวสะกดแม่กบ คือคำที่มีก ข ค พ เป็นตัวสะกด เช่น พรรคพวก ก้อนเมฆ ประดู่ ควัก โลก โยกเยก เลข 6 โชคดี ตกใจ เรียก เด็ก มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา มาตราตัวสะกดแม่กบ ก็คือคำที่มี บ ป ก ฟ พ เป็นตัวสะกด เช่น กราบ อุปการะ อาภัพ ยีราฟ โลภ ลาภ สรุป กราฟ เคารพ ภาพ ปราบ ธูป ศพ ต่อไปค่ะ เป็นมาตราตัวสะกดแม่กด มาตราตัวสะกดแม่กด คือคำที่มี ด จ ช ย ต ข ต ต ถ ท ท ส ส ศ เป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่า หยุด ประดุจ พืช กฎหมาย ปรากฏ เขต ขูด พัฒนา รถ บาท โกรธ ประเทศ พิเศษ โอกาส ขอโทษ กระดาษ เห็ด ต่อไปค่ะ เป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแม่สุดท้าย หรือว่าแม่ที่สี่ก็คือ มาตราตัวสะกดแม่กน มาตราตัวสะกดแม่กน คือคำที่มี น ย น ร ร ต เป็นตัวสะกด เช่น คำว่าร้าน ควาญ ของขวัญ คุณครู เกสร อนุบาล น้ำตาล บึงกาฬ วาฬ คูณหาร ลาน บุญ ควาน บันดาล เป็นต้นค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจและสามารถทำแบบฝึกหัดของครูได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเกร็ดความรู้เรื่องมาตราตัวสะกดเพียงแค่นี้ค่ะ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ